จ้ามาดูสิคะว่าอะไรเอ่ย อยู่ในใบตอง ชืบ ชืบ แกะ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 
โอ้ยฮอน
โอ้ยฮ้อนเอา ชึบชึบปลาทู
โอ้ my
โท ไหนชิม
god
อร่อยไหมหอมไหม
ตรงไหนอ่ะ
ดูสิ หมกปลาร้า
หมกปลาร้าหมกปลาร้า
หมกปลาร้า อืม สดเอาปะนะ บ่เค็มตีตอนใหญ่แท้
อืมได้
นี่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  นี่
เฮ้ย บอกพี่จะจับหน่อย
ไหนซิมดู
พอพอ
แซ่บบ่ มาเด้อมากินหมก ปลาร้าปลานิลกับน้องเฟรดนะจ๊ะ
เนื้อจะ
สิ้นบักไงเลย
สิน้อย
เป็นจะได้หอมบ่ เอา กินแล้วหอมบ่นี่บ่ได้ให้ไปดม โอ้
เขาบอกว่ามันหอมมันทอดกิน
หอมมากจ้ามาเด้อผู้ใดจะมากิน
มันทอดปลาแดกอะแม่
หมกปลาร้าอะไร
มันทอดปลาร้าเลย
ปลาร้าปลานิลเนาะ ปลาร้าปลานิล
มันทอดปลาร้าเลยค่ะ
ดู จะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเด้อใส่เครื่องอย่างดีเบิ่งเด้อแก้มือมาเนาะอันนั้นเป็นปลาขาวเนาะ ปลาขาวมันบ่นั่น
อันนี้เป็นปลานิลนะคะ
อันนี้เป็นปลานิลนะจ๊ะ มีเนื้อ
เค็มมาก
หอมมาก อร่อยแซ่บเวอร์
ใครอยากได้ไปทำตาม แม่น้องเฟซได้เลยนะคะอย่างแรกแล้วก็ตำพริกแล้วก็
ยังบัดนี้เอา
เดี๋ยว กระเทียมนะจ๊ะแล้วก็
หัวหอม
หัวหอมแล้วก็ใบใบ
ใบมะกรูด
ใบ ใบมะกรูดแล้วก็ผักอีตูนะจ๊ะ
ผักอีตู
แม่เราเห็นคลิป
ใบแมงลัก
อันนี้เขาถามว่าแม่อันนี้ผักยังผักอีตูโง่ทิม แล้วก็เอามาใส่รวมกันจังสีแล้วจ้ะ
พริกสดนะจ๊ะตำแซ่บๆหอมๆอร่อยมาก
แล้วก็เอาใบตองมาเซ็ตแล้วจ้ะพี่น้องแล้วเราก็มาห่อกัน
เอาซิมึง
มันก็สิเป็น
จับ
มันก็สิเป็นแบบจังสีเลยแล้วจ้ะ
ไป
ถ้าอยากได้เฮ็ดไปเฮ็ดตามแม่น้องเฟยได้เลย
ดูสิ
จ้ะ
จำค่านี่เลยบัดนี้ค่อยฮ้อนค่อยแซ่บซั่นบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาลงไปบัดนี้เอา
บ่จำท่านี่บ่แซ่บ